ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ อย่าเพิ่งเลื่อนหนีหายไปไหน เพราะว่ามีสิ่งสำคัญอยู่ในคลิปนี้เยอะแยะมากมายเลย ก็อยากทุกคนรับชมต่อเลย
เอาวัด จะเอาวัดไหนจะเอา วัดไอ้
กินหมูกระทะกัน ว้าว
จะหัก กูเอาอะไร
ขับรถ
หลังจากที่กินเสร็จนะ เราก็เข้ามาในห้องกันดีกว่านะครับ บอกเลยว่าห้องรกมากเลยนะ เพราะว่านอนไปแล้วรอบหนึ่ง ซึ่งวันนี้นะครับ อิงได้ไปแจกของกินในงานทอดกฐินแถวๆบ้านนะครับ ไปดูภายในงานกันเลย ถ้าถามว่าเหนื่อยไหมนะครับ ถือว่าเป็นการต้อนรับวันเกิดที่เหนื่อยมากๆนะครับ แต่เพื่อเป็นการแจกของนะครับ เราก็ได้บุญที่ทำไปนะครับ แล้วเราก็ส่งไปให้กับเขานะครับ มันเป็นการได้บุญจริงๆนะทุกคน อิงก็รู้สึกว่ามันแฮปปี้มาก มันหายเหนื่อยเลยนะครับ แต่ก็กลับไปบ้านก็แอบเหนื่อยๆอยู่นะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆที่มากินกันนะครับ แล้วก็มียุงยกนิ้วด้วย ว้าว ก่อนที่อิงจะกลับบ้านนะครับ ปู่ก็ให้ของขวัญเล็กน้อยให้กับอิงนะครับ กลับจากบ้านเก่านะครับ เราก็ไปเที่ยวที่สวนจตุจักรกันนะครับผม
แต่ก่อนเขายังไม่เก็บนะนี่ช่วงนี้เก็บแล้ว
ไปหาของกินที่ตึกแดงกัน ซึ่งที่ตึกแดงนะครับ ก็มีเสื้อมากมายเลยนะครับ เสื้อเท่ๆน่ารักนะครับ รวมถึงเสื้อญี่ปุ่นด้วยนะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับผม ก็สามารถมาซื้อเสื้อเท่ๆได้ที่ตึกแดง
ต้องโจ๊ก นี่น้ำตาลแยกมาให้นะคะเพราะว่าไม่รู้ว่าคุณหวาน เอาเพี้ยนก่อนดิ
ซึ่งภายในงานนะครับ อิงได้อธิษฐานไปว่าขอให้ทุกๆคนร่ำรวยนะครับ แล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ และอิงก็อธิษฐานเกี่ยวกับช่องไป ประมาณว่าขอให้มีผู้ติดตามเยอะๆ มีคนดูเยอะๆนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณคนดูที่ยังดูอิงจนมาถึงทุกวันนี้ด้วยนะครับ ต้องขอบคุณมากๆจริงๆนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณสำหรับผู้ติดตามถึง หนึ่งพัน ด้วยนะครับ อิงต้องขอบคุณมากๆจริงๆนะครับผม มัน มันคิดแล้วมันก็เศร้าอ่ะนะทุกคน แบบว่ามันคิดว่าเราอาจจะทำไม่ถึงด้วยซ้ำใน ในครั้งนี้นะ แต่ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ อิงต้องขอบคุณจริงๆ ถ้าไม่มีคนดูผู้ติดตามที่มาติดตามนะครับ ขอบคุณครับ
아름다운 느낌이 좋아. 걱정되고 보고 싶은 이런 기분은.